ที่จริงผม unbox ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมแต่กล้องมันตัดนะครับผมเพราะว่าเมมเต็ม Power Ranger Hero of Green นะครับผมกล่องหลักนี่ จะให้ฮีโร่มาทั้งหมด ห้า ตัวนะครับผมเป็น Power Ranger Mighty Morphin นะครับผม อ่าห้าตัวหลักเลย ห้า ตัวแรกก็จะเป็นเจสัน ทีนี่ อ่าบิลลี่แซกแล้วก็คิมเบอรี่นะครับผม อ่าเราลองไปดูกันข้างในนะครับผม อ่า อันนี้ผมเลยห่อปกเลยเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บอ่า เปิดมานะผมอ่า อันนี้ก็จะมีซองซิปไว้ให้นะผมให้ใส่พวกโทเค็นต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น อ่าพวก สินค้า product ต่างๆนะผม อันนี้ก็จะมีบอกภาคเสริมที่ออกมาในล็อตแรกน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าแล้วก็มี rulebook เล่มหนึ่งนะครับผมนี่ ก็เป็นกฎวิธีการเล่นต่างๆนะครับผม เข้าใจง่ายไม่ยากครับ อ่าข้างในก็จะมี ตัวละครมีเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันก่อนเลยดีกว่า ปึ๊บ อันนี้โทเค็นต่างๆกับ ทายแผนที่ไว้ก่อน อ่าเรามาดูอันนี้ก่อนเลยไฮไลท์ของเรา นี่ ชั้นแรกก็จะเป็นพวก Party Patroller นะครับผม นี่ ก็จะมี นี่ครับ Party Patroller ธรรมดานะผมจะเป็นตัวอย่างนี้เลย อ่า เป็นสมุนตัวเล็กนะครับผมนี่แล้วก็จะมี เป็น Party Patroller ร่างซูเปอร์นะครับผมก็จะมีหัวขึ้นมาอีกหนึ่งหัวแล้วก็มีแขนที่เป็น ลูกตุ้มหินนะครับผมเพิ่มมาก็จะมีวิต้านะผมเป็นบอสอ่ากล่องหลักให้มาแค่บอสตัวเดียวนะผมก็นี้จะเป็นพวก monster นะผมอ่า อันนี้เป็นโครงกระดูกนะผม skeleton อันนี้ก็ออกมาตอนแรกๆนะครับผมของจูเรนเจอร์แต่พอเรนเจอร์ผมจำไม่ได้ว่าตอนที่ว่าอะไร อันนี้ก็จะเป็นอัศวินนะผมกรอบสีดำ จำไม่ได้นะผมว่า เป็นยังไงนะตัวนี้นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวเด่นเลย เจ้าหมู นี่ มันเคยกินอาวุธของจูเรนเจอร์นะผมพวกเรนเจอร์ไปด้วยนะครับผมนี่อ่า ต่อไปเรามาดูพระเอกของเราเรดเรนเจอร์หรือไทแรนโนเรนเจอร์นะครับผมนี่ เทมาถือดาบไปอยู่ด้วยต่อมา ไทเกอร์เรนเจอร์หรือเยลโล่เรนเจอร์นะครับผม ถือดาบอ่ะมีดสั้นนะผมซาเบล dagger นะผมอ่าแล้วก็แมงมอสเรนเจอร์นะผมหรือแบ็คเรนเจอร์ ต่อไปนะผมบลูเรนเจอร์นะผมหรือไตเซล่าเรนเจอร์นะผมไตเซล่าเรนเจอร์อ่า ต่อไปบูเตล่าเรนเจอร์นะผมหรือพิงค์เรนเจอร์ มาพร้อมบูเตล่าแอโร่นะครับผม อืม อ่าดู figure เสร็จแล้วต่อไป ผมจะพาไปดูการ์ดนะครับผมดูนี่ก่อนดีกว่าการ์ด character กับการ์ดเมกาซอสนะครับผม อันนี้ผมใส่ซองเรียบร้อยแล้วเพราะเมื่อกี้ อย่างที่บอกเสร็จไปแล้วรอบนึงครับผมรีวิวแต่ว่ากล้องตัดอ่า อันนี้ก็จะมีเจสันสกอตนะผม Mighty Morphin Red นะผม Blue Billy นะผม Black Zack นะครับผมแล้วก็ Pink นะครับผมคิมเบอรี่ แล้วก็ Yellow นะผมจินนี่ ต่อไปเป็นซอสแล้วนะผม อ่า ไทแรนโนซอรัสนะครับผม ซาเบลไท Sabretooth Tiger นะผม มัสโตดอนนะครับผม ไทรเซราทอปนะครับผมแล้วก็ปูเตล่าโนรอนนะครับผม แล้วก็ไดโนเมกาซอสอ่า ส่วนอันนี้ลูกเต๋าของเกมนี้นะผมเป็นสีใสนะผมขาวใส แต่ถ้าซื้อพวกอ่าชุดเสริมมันจะเป็นสีของเรนเจอร์แต่ละสีเลยผมสีแดงสีเหลืองสีดำสีเขียวสีชมพูอะไรก็ว่าไป ก็จะมีหน้าอยู่สามหน้านะผมอันนี้คือตีไม่โดน อันนี้ตีหนึ่ง damage กับสอง damage นะครับผม ต่อไปเรามาดู การ์ดกันดีกว่า การ์ดค่อนข้างให้มาเยอะมากๆนะครับผมการ์ด Ranger action ของ Ranger นะผมให้มาห้าสิบใบสีละสิบใบนะผมนี่ อันนี้ผมใส่ซองสับพร้อมเล่นหมดแล้วนะครับผมก็เลยจะคาๆกันแล้ว ให้ดูเร็วๆเลย ฟุบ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 อ่านี่ของบิลลี่นะผมสีฟ้า อ่าเราดูสีจากว่าการ์ดไหนเป็นของใครนะผมดูจากแถบสีก็ได้แล้วมันจะมีเขียนข้างล่างนะผม Mighty Morphin Yellow นะผมอ่านี่ก็จะเป็น Black อ่า ต่อไป อันนี้นะผมเป็นของ Monster Monster จะเยอะมากๆปึ๊บโอเค Monster หยิบง่ายกว่าเว้ย อันนี้ อันนี้จะเป็นผังอ่าเดี๋ยวเปิดก่อนปึ๊บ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 โอเค การ์ด monster นะผมกับการ์ดบอส แล้วก็การ์ด Party Patroller นะผมมันจะ อ่านี้ไว้สำหรับตอน summon นะผมสุ่ม random เกิดนะผมข้างหลังก็จะเป็นนี่นะผมถ้าเป็นตัวพวกลูกกระจอกนะผม Party Patroller กับซูเปอร์นะผมมันก็จะมีข้างหลังเป็น location ต่างๆนะครับผมอ่าว่าจะไปเกิดที่ไหน ส่วนบอสข้างหลังจะเขียนว่าบอสอย่างนี้นะผมแล้วก็อันนี้กล่องหลักให้มาแค่กีตาร์ตัวเดียวแล้ว monster กล่องหลักให้มาสี่ตัวนะครับผมนี่ก็จะเขียนว่า monster นี่ monster ก็จะมีโครงกระดูก bone นะผมนี่อัศวิน นี่ครับมาดามอะไรสักอย่างแล้วก็ไอหมู นี่นะครับผม การ์ดของสำหรับโจมตีกับเลือดนะผมของ monster อ่า ก็จะมีตัวละแปดใบนะครับผม ไปเร็วๆเลยนะผม ของลูกกระจอกจะเป็นสีเขียวนะผมของ monster จะเป็นสีส้มส่วนบอสจะเป็นสีม่วงนะครับผม นี่นี่ของบอสจะเป็นสีนี้สีม่วง ชมพูม่วงๆนะครับ อ่าสำหรับกล่องหลักอ่าเดี๋ยวเราพาไปดู โทเค็นก่อนตายกับโทเค็นอ่ะอ่า อันนี้นะผมก็จะได้ Panic Token มาสี่อันนะผม เพราะการเล่นครั้งหนึ่งเราจะมีแค่สี่ map นะครับผมสี่ สี่ location ถ้าเกิด Panic ทั้งสี่ location เราก็จบเกมเลยเขาเลยให้มาแค่สี่อันอันนี้เป็น token damage ตัวนี้เป็นโทเค็นเขาเรียกว่าอะไร action นะผมจะมีคนละสอง action อ่า อันนี้ก็จะเป็นโทเค็นคริสตัลนะครับเป็นเป็นพลังงานในการ ใช้ call การ์ดนะผมอ่าว่าเสียพลังงานเท่าไหร่กี่ energy อันนี้ก็จะเป็น token leader นะผมสำหรับใครเปิดโจมตีคนแรกนะผม นี่ก็จะเป็น location อีกอันหนึ่ง อันนี้จะเป็น Database อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นฐานทัพนะผมไว้กลับมารีการ์ดอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นโทเค็น Megazord แล้วอันนี้ก็จะเป็นโทเค็นนับ แต้ม Megazord นะผมนี่เขาจะมีตาราง Megazord มาให้อย่างนี้ ไว้นับนะผมการ์ด Megazord จะมีทั้งหมด วาวจะมาวางไว้ตรงนี้ทั้งหมดมีหกใบ การ์ด Megazord จะอยู่ใบล่างสุดนอกนั้นจะเป็นการ์ดซอสห้าใบนะผมตอนแรกเราจะเริ่มที่ศูนย์พอเราฆ่า monster ครบหกตัวปุ๊บ อ่าเราจะได้เลื่อนไปเป็นหนึ่งเราจะได้เปิดการ์ดซอสใบหนึ่งนะครับผมจะ random เปิด อ่านี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของกล่องหลักนะผม Power Ranger Hero of Greed นะครับผมอ่าเพื่อนๆสนใจหรือชอบ Power Ranger หรือชอบ Super Sentai เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ผมแนะนำเลยนะผมควรค่าแก่การเก็บนะครับผมเพราะว่า figure ก็สวยมากๆอยู่แล้วถ้าไม่เล่นก็ซื้อไปสะสมก็เป็นของสะสมที่ น่าเก็บจริงๆนะครับผมอ่า พอ paint แล้วมาตั้งโชว์นี่สวยมากๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าเพื่อนๆชอบหรือสนใจเกมนี้ก็ ลองหาซื้อได้นะผมผมว่าน่าจะหาซื้อที่ไทยค่อนข้างจะยากหน่อยแต่ก็มีนะผม พวกประมูลอะไรพวกนี้ยังเห็นอยู่นะครับ ไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาทำต่อไปเรื่อยๆนะผมกับการ unbox ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย